วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของ HP นะครับ เป็น Victus สิบห้า นี่โลโก้ Victus นะครับ ในส่วนของไฟจะเป็นไฟคีย์บอร์ดสีขาวนะครับ นี่สวยๆเลย ปุ่มจะค่อนข้างออกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลอง test benchmark นะครับผม เป็นของเกม Monster Hunter Wilds นะครับผม เพิ่งมาใหม่เลย มันยังไม่เปิดขาย เดี๋ยวเราลองกดดาวน์โหลดตัวนี้แล้วลอง test ไปด้วยกันว่าตัวนี้มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาตัว test แล้วนะครับผม โหลดค่อนข้างนานพอสมควรเลย อันนี้ผมเปิด เอฟ พี เอส Monitor ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า frame rate ประมาณไหนนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โหลดค่อนข้างนานนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีสกอร์บอกด้วยนะครับ เป็นคะแนน เดี๋ยวตัวสกอร์เนี่ยมันจะผมจะเอาไปเทียบให้โหจะค่าค่อนข้างสวยเลย เผื่อใครอยากรู้ว่าคอมตัวเองแรงแค่ไหนก็สามารถที่จะโหลดตัวนี้มาลอง test ดูก่อนได้นะครับ ขอดูในส่วน frame rate กันนะครับ frame rate วิ่งอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบเฟรมนะครับผม การ์ดจอทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานอยู่ประมาณสักห้าสิบ แต่ความร้อนอะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ เลย หลังจากจบ cutscene เมื่อครู่มันก็จะมีเป็นเหมือนจำลองให้เราเล่นแต่จริงๆเราไม่ได้บังคับนะครับ มันก็จะเป็นเหมือน scene ในเกมที่เราเล่นต่างๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจมันปรับ setup ได้หรือเปล่า เพราะว่าภาพมันดูตุ่นๆนิดนึง ตัวเกมน่าจะมาช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับผม ถ้าตามกำหนดการที่เขาระบุนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการเลื่อนหรือเปล่า เผื่อใครเป็นพวกสายล่ามอนอะไรพวกนี้ก็ถือเป็นเกมตัวหนึ่งที่ น่าเล่นนะครับ เหมือนฟาร์มของล่าพวกสัตว์อสูร แล้วตอนจบนะครับ มันก็จะขึ้นคะแนนนะครับผม นี่ของผมจะได้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็ประมาณว่าเล่นได้ดีเลยสำหรับเครื่องนี้นะครับ frame rate จะได้เฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฟรมเลย ถ้าใครที่แบบเล็งเกมนี้ไว้อยู่ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นได้อย่างสบายเลยนะครับ frame rate หกสิบ สบายๆเลยครับผม ส่วนความร้อนตั้งแต่ test เสร็จเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า นะครับ เท่าที่ผมดู โอเค ไว้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมลองเอามา test เกมอื่นให้ดูต่อดีกว่าว่ามันจะเล่นเกมอื่นได้ด้วยหรือเปล่านะครับผม